ก่อนนะ ใครอยากเห็นเราโดนยำตีนะครับ คอมเมนต์ไปเลย
อีกนัดเดียวตายบัสเชื่อแปลงมันแปลงก่อน
คุณมาทางผมได้ปะ
ไม่ได้ป่ะบัส
ไม่ทันตรงนั้นไม่ทัน
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับ Kanunz and the Gang EP 2นะครับรอบที่แล้วเราบอกว่าใครอยากเห็นเราโดนยำตีนนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> คอมเมนต์ไว้เลย โอเครอบนี้เราก็ซ่อนหุ่นกันทั้งคู่นะครับไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ใน map นะแล้วเราก็จะกดกันไป สองคนมาเดิม duo squad เดี๋ยวเรามี
จัดไป
ตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาก่อน <laughs> ตอนนี้ก็ลง เพื่อนผมเขายุ่งนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่กันเลยก็โอเคดูโอเงาเงา
ก็เหลือแค่เราสองคน
ใช่แล้วดูโอเงาเงาโอ้ยกดปุ๊บเจอปั๊บ
สวย
อ่ะ โอ้เปิดปุ๊บเข้าปั๊บไม่รู้ด้วยว่าใครอยู่ใน map อ๋อโอเค
ไปแล้ว
เอ้ยเนี่ยเราจะโดนยำทั้งทีเราต้องนี่แล้วป่ะบัส
เอาไปดิไป สองตี
โอ้โหเราเล่นอย่างกับวัดเราเล่นอย่างกับเราไม่ได้กินข้าวกันมาวันนี้หิวจะจัด
รีสอร์ทไหมพี่รีสอร์ทไหม
ไปเลยไปเลยดีพอก็ได้เฮ้ย
ไปไปไป
ไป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 ยูทูบสปีริตสปีริตไป
โอเค
เออคอนทมาแล้ว
เอ็ม
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวผมเอาข้างล่าง
พี่หน่อยจิวๆเล่นปะ
ไอ้เนี่ยผมมีข้างล่างอยู่ไอ้บาสปืนกลข้างหน้า
โอเคโอเค เอาได้ครับ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมใช้ปืนกลก่อน
อยู่ข้างล่างเหรอข้างล่างเหรอ
ข้างบนก็มีข้างบนก็มี
โอเค
มันยิงมาจากไหนวะเมื่อกี้อ๋อเอ้ยมันอยู่นี่เลยบาสมันอยู่บ้านเดียวกับเรา
ครับรู้แล้วรู้แล้วเห็นแล้ว
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงหนึ่งลงหนึ่งตายละ
โอเค มีตัวถือปืนไฟเข้าไปข้างใน
แป๊บนะ
ขึ้นไปแล้วชั้นสอง
อ่า
ออกมาเลยออกมาเลย
โอเค ผมลงมาแล้วผมลง
มันอยู่ยังอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน สวย น่าจะค้างนะ
ผมยิงเขาตายเหรอ
คิดว่าใช่
แต่ผมค้างนะ
เอาแล้วครับ report มานะครับมันโปรครับทุกคน
<laughs> หน้าจอผมยังหมุนติ้วเลยเนี่ย
เอาแล้ว ได้
แต่ผมก็ยังเห็นพี่ขยับปกตินะ
อื
แต่ตัวผมวาร์ปได้ทั้งนั้นนะ
ม ใช่ใช่เมื่อกี้อยู่กับที่เลย เดินอยู่กับที่เลย
โอ้ชายพี่หนุนชาย
เชียร์ เจอ pro player นะครับตอนนี้ เอ้ยมีคนยิง snipe ใหม่
ตำนักสอบผมขอความนะ <coughs> เจอผู้สาวจีนโตนะครับ
เอ้ยอ้าวเจอละบ้านนี้นะเดี๋ยวติ๊กไว้ให้
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
อุ้ย หืม
อุ้ยพี่หนุน คมปะ
ไม่คมเท่าไหร่แต่ว่าแม่นแต่ว่าไม่ต้องว่าไม่แม่นหัวแต่ว่ายิงคมอยู่
93 93
โอเค
ผมไม่มีสไนไปสู้เขา
เหมือนกัน ฟาร์มก่อนก็ได้นะ
คอสเทเวเดอันนี้เก่งอยู่นะ
โอเคโอเค
ก็หนีไปลงน้ำมาขึ้น มันมาคีย์บอร์ดมาแล้ว
หนีไปละผมมีรถไกลอยู่
ไปดิ
แป๊บแป๊บ
มันใกล้พี่มากเลยนะระวังนะ
โอเคโอเค
โอ้โหแล้ว airdrop ตกตรงนี้
เสียวมันมีหุ่นอ่ะไม่ใช่เลย
ใช่ใช่ผมเลยว่าเราหนีดีกว่า
ผมมารีสอร์ทแล้วบ้าน
ตามไปอยู่
โอเค แต่เมื่อกี้อีโอลีนินจาน่าจะ เก่งระดับหนึ่งดีไม่ดีตีชายด้วยเนี่ยดูทรง
อืม ผมว่าไม่น่าใช่ตีชายเขาชายเพิ่ง เนี่ยเพิ่งสู้กับคนเดียว อุ้ยพี่หนุ่มมีคน
เอ้ยมีคนมีคนมีคน มีคนมีคน
ออกรอหุ่นดีกว่า ผมนี่7%
โอเคโอเค
ผมว่าเขาน่าจะรู้แล้วว่าเราอยู่
มาละ อุ้ยมันมีไฟด้วย
โอ้โหเผากันอย่างนี้เลย เรื่องของเรื่อง
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
อ๋อ อ่าแล้วพอเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยครับ
โอเคโอเค ผม90 เปอร์นะยังไม่มีหุ่น
เป็นเขาจะติวอาเธอร์นะถ้าเรา
โอเคโอเค
หุ่นผมแตกหมดแล้ว
มันลงหุ่นปะเมื่อกี้ได้ยินเสียง
ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ลง
ลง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 ข้างหลังลง
อ๋อเห็นละ70 เปอร์ จะตายแล้ว ล่วงลงลง
ไปไปไป ตัวนั้นตัวอาเธอเอาเลย
สวยสวยสวย
สวยพี่ดู
อีกตัว
เดี๋ยวฮอตตัวเดียว
ผมเล่นอะไรดีวะบาสตอนนี้เจอชายด้วย
ตัวนี้ชื่อนิว อโลเพแล้วก็พี่ ผมไม่ซีอยู่แล้ว
อืม อยากชนะแหละงั้นเดี๋ยว ผมเล่นสกาแล้วกัน
โอเค ผมจะได้หุ่นแล้ว
โอเคโอเค บาสเล่นเลยนะอาร์เธอร์หรือฮอตติ
แจ๊บแจ๊บ
อ๋อโอเคโอเค ลงที่โล่งน่าจะแตกแบบ
อ่า ใช่แต่ จบไอ้เขาใช้จำ
โอเคโอเค เอาเชียเลย เฮ้ยอย่าไปอยู่กับเราก่อน
เรียบร้อย โอ้วงเจ็บมากวงเจ็บมาก
ไปไปลงคุณก่อน
อุ้ย เป็นโบตัสกับสกายไลท์
โอเค มีสกิมีฮอสติลด้วย
อ่า
เหมือนมันตีกันอยู่เลยอะเหมือนนะ
ใช่ใช่เขาสู้กันอยู่ เป็นสกายอิมพีเรียลนะ
โอเคผมยังไม่เห็นเลย ต้องหาจุดยิงก่อน
หลบไปหลังตึกเขียว แต่ผมไม่ฮอตตัว
เห็นหาจุดแล้ว
แก๊ปด้วยวะ
เฮ้ยยิงลูกซองทักทายก็มาวะ
มีเป็นแก๊ปฮอสติลแล้วก็สกายนะ
ใช่ข้างล่างตรงนี้มีตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ เออ
ตีขบ
ที่ครบที่ครบระวังนะ
โอเคโอเค ชายอยู่บนอันนี้
ใช่ใช่เหรอ
กาเบรียลกาเบรียล
ผมรู้แล้วว่าแก๊ปอยู่ไหน
ไออยู่บนป้ายแดงอ่ะ
ระวังนะ
เอ้าโบตัสมันมาจากฝั่งนี้เหรอ แสดงว่าเขาตีกันอยู่นะเนี่ย
อ๋อชายเล่นฮอตติลว่ะ
โอเคโอเค
โอ้ อยากได้ผมก่อนด้วย
มากับคิงหรือไม่ก็คนละติ มันอยู่ไกลนะบัส
ผมหมดแต่นะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อยู่ไกลนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรอ
อ๋อเห็นแล้วฮอสติล ใช่คนละตี้กัน
ชายเล่นฮอตติวไม่ได้เล่นแค่
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวผมอ้อมไกลเลย
มีคนเล่นลูกสองเลยอ่ะ
หนานี้ ใครยิงฉัน
พี่หนุ่มอาเธอร์ด้วยนะคนละตีกัน
ใช่ใช่ผมโดนลูกซองยิงอ่ะจากไหนไม่รู้เมื่อกี้
จ้ะ ระวังระวัง
ยิงจากไหนวะ ข้างบนเหรอ โอ้ยอย่าแซนด์วิชกันอย่างนี้
ระวังนะเป็นฮอสติว
โอเค ซ่อมอยู่แต่โดนแซนด์วิชว่ะ
ผมเหลือ6 วิ หนีได้ปะพยายามเอาไว้รอดนะ
พยายามอยู่
ผมเหลือครับ
แต่วันนี้หยิบสกายแล้วเป็นไรไม่รู้แหลก ถอดสายชาร์จนะ อยู่ข้างนอก
พี่ยังรอดอยู่ใช่ไหม
รอดอยู่แต่โดนไล่
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวผมออกไปด้านซ้ายนะบัสไปเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตรงนู่นเลยดีกว่า
ได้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 
โอ้แต่กราเบรียลแม่นจัด
400 เมตรนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ถ้าแตกก็เดี๋ยวผมลงมายิง
โอเค กระเบี้ยวอยู่ไหนบนสะพานเหรอ
ใช่ใช่ จะแตกแล้วกาเบรียลเหลือ20 เปอร์
ผมมองไม่เห็นนะแป๊บนึง
โอเคผมน่าจะแตกนะเหลือแค่นี้ละ
อ่าฮะผมยิงกระเบี้ยวแต่ละ
ใช่ใช่ บ้าไปใช่ปะ
ไปไปไป
ผมมี26 วิเดี๋ยวไป
อืม
อยากไปนู่นเลย
พี่ชายอ่ะ ผมไม่มีรถเลย ไม่มี
นี่เหรออ๋อโอเคโอเคงั้นเจอกัน
ข้ามไปไอ้นี่บ้าเอาพาปะ
ใช่ใช่ใช่
แต่แก๊ปมันอยู่บนสะพานนะอยากได้อยู่นะแต่มีชายกันอยู่
ดูผม
แก๊ปคือตัวเนี้ยพี่หนุ่ม
ตัวไหน
ชื่อทีมแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
อุ้ย เจอแล้วเจอแล้วมันอยู่นั่น
ที่ยิงพี่อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่มันอยู่ล่างคนนะอยู่ตรง สันสันนั่นเลย
อยู่ล่างสะพานเห็นแล้วเห็นแล้ว
จริงนะเดี๋ยวตายบัสเชื่อแปลงมันแปลงก่อน
แปลงใช่ไหมโอเค
เฮ้ยผมยิงไม่โดนหัวถ้าโดนหัวน่าจะร่วง
อะไรมันอะไร
อุ้ย ไหนวะ
โอ้โหตีครบ
ไปครับโดนยำตีนสมใจครับ
<laughs> สกายจะแตกจะไม่แตก
ไอ้กาเวลขึ้นสะพาน
โอ้ชิบหายแล้วว่ะพี่
ยิงโคมไม่อยู่แต่ผมน่าจะอยู่ไม่นานนะ
โอ้เดี๋ยวผมพยายามหนีนะ
ที่อย่างโล่งชายมาละ
อ่า เอ้ย
เยี่ยผายแล้วเข้าทันไปเนี่ย
พี่หนุ่มมาทางผมได้ปะ
ไม่ได้ป่ะบัส
ไม่ทันตรงนั้นไม่ทัน พี่หนุ่มลาก่อน
เอ้ยไม่ทัน
ไปนะ ไปนะพี่หนุ่ม พี่ทิ้งผมไปทำไม
แตกที่อย่างโล่ง
ใช่แล้วมันโล่งมากเลยตรงนั้นอ่ะ
เสียดายอะยิงเขาไม่ตายเหลือดอกเดียวเอง
เนาะ อุ้ยเขา
ถ้าโดนหัวเมื่อกี้ ค
โดนแจมไปแล้ว
ดีพลิกเลยนะเอาจริง
ดีว่ะ ใช่เหลือไม่เที่ยวเองอ่ะผมยิงไม่ได้ด้วยเลยอยู่ไกล
มาดูนะครับชิออนเอ็กจะ 1-5 นะครับ
ตลกปะเนี่ยดูดิ
ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ ก็ไม่ค่อยอยากได้
เดี๋ยวผมจะเล็งชาร์จไว้ก่อน
ก็ไม่ค่อยอยากได้เราเท่าไหร่นะ
ผมพุ่งแบบพุ่งเข้าใส่อะ
ไปเลยฆ่ากันเลย
โอ้
ปล่อยไปก่อนก็ได้
โอเครู้แล้วตีนี้ผมควรปล่อย
เพราะว่าถ้าบาสเสียเอ้ยมาละใช่ตีมันตีกันมันอ๋อไม่ใช่ตีเดียวกันตีเดียวกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ตี MC มี3ตัวมี โบตัสเฮอริเคนแล้วก็อาร์เธอร์
อ้าวชาแตก ตึ๊ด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 
สวย แต่ละเราจะทำยังไงดีอะพี่
งั้นเราก็ตอนนี้เอา MC ให้ได้สักตัวหนึ่งอะ
อืม
เนี่ยบาร์ขึ้นด้านบนอีกได้ปะตรงนั้นแต่ว่ายากว่ะคนคุม
ผมไม่มีโมดูล3
เอ้ยไม่มันขึ้นได้เดี๋ยวนี้โมดูล3มันบาร์ไม่ได้ไกลขนาดนั้น ตวงวาร์ปขึ้นได้แล้วไปลองดู
โอเคโอเค
แต่มีเฮอริเคนซ้ายมือตัวหนึ่งกระโดดขึ้นตัวนี้มันน่าจะเห็นนะมาแล้วมาแล้ว
อ่าฮะ
โอ้โดนฮอสติลอัดขนาดนี้ skill อีวานก็ไม่ช่วยบอกเลย
ช่วยก็บ้าแล้วพี่
อย่างแรง ไม่แต่ผมดูมีคนเปิดกล่องว่ะใกล้ๆเรา
ใช่ใช่อยู่ข้างล่าง แล้วบนหัวเรามีหุ่นสามตัว ตายตายตาย
ดวงสองเลยเอ๊ะ
อืม
ผมคิดไปเองแล้วผมรู้สึกว่า SMCAD กับตี้จีนี่มันคนละตี้กันวะ
คุณตี้
โอ้คนอย่างเยอะไม่น่าแตกเลยโถเอ้ย
เนาะ โอ้ยพี่โดนยำขนาดนั้น
แต่เขาก็ไม่ค่อยอยากได้เราเท่าไหร่หรอก <laughs> พุ่งมาแบบ ไปตีกันไปเลยพวกนาย
เอาเลยขอให้สนุก
ผมว่าเดี๋ยวบาสรอวาร์ปขึ้นอันนี้กันนะก่อสร้าง
อืม
เนี่ยนะวงจะเข้าก่อสร้างแล้ว
ปัญหาคือตัวนี้ไว้พี่
มีเอ็กด้วยเหรอโหเออเนี่ยปัญหาคือไอเนี่ยตีเนี่ยตีอุ้ยแต่อยู่ไกลอยู่นะขึ้นก่อสร้างได้อยู่
อืม
โหมันวาร์ปไกลขนาดเลยเหรอวะ <laughs> นี่ขนาดไม่ได้เอาโมดุลมาเนี่ย
เออผมใส่ speed มา
อ๋อ
โมดูลเนี่ยวัด
เอ้ยมีรถไก่มาคันนึงเอ้ยมีตัวตามมา เดี๋ยวดีกว่า
ไวจัดไวจัดมาก
ไอ้รถไก่เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูด้วยว่ามันขับไป
อืม
มาแล้วมา เชียร์ ฮิวไปแล้วก็ได้นะเดี๋ยวดูฮอตติวให้
อือฮึ
เรียบร้อย ตอนนี้บาสเกมหลุดนะครับทุกคน <laughs> มาดูว่าเขาจะรอดยังไม่แตกยังไม่แตกมันยังไม่เห็น ยัง ไม่มีใครยิงบาสเลยอะบาสแบบยิงเออดิ้งๆหลังก่อสร้าง แต่มันเดินไปแล้วโอ้โหเสียงอย่างใกล้ มันเห็นบาสแล้ว
เกมหลุดทำไมเนี่ย อุ้ยตาย
ขอซ้ำกำสัตว์จริงๆนี่ไงสมชื่อตอนโดนยำจริง
อยากได้กลับ
ๆเขาเหลือสองเลยมั้งต้องดูรอดูอีกคนผมว่าอีกคนน่าจะหุ่นแตกแล้วมั้ง
ใช่เหลือสองเป็น
ไอคนที่ขี่อันนี้มาก่อนอะ Bye have a good time
เรียบ โดนยำเละเทะ
แบบยูยีเลย แหมมีตาสวนด้วย เด็กคนหนึ่งน่าอยู่ในวงนั้นมั้งเนี่ย
ใช่ใช่ ผมตายแล้วไม่มียาแล้ว
เอือ
เรียบร้อยเกมหลุดก็สวย
อ๋อเขาตายไปตัวหนึ่ง ไอ้นี่ อีกคนหนึ่งไม่มีหุ่นละ โอเคครับวันนี้ก็โดนยำสมใจนะครับสมใจอยากจริง <laughs> ทั้งหลุดทั้งโหอะไรไม่รู้ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย